ออกมายืดอกยอมรับครับว่าเข้าสมาคมทาสแมวเต็มตัวนะครับนักแสดงสาวจ๊ะจ๋า พริมรตาครับที่รับเลี้ยงแมวแล้วก็ตั้งชื่อให้ว่าเจ้าเมเดย์นะครับและต้องดูแลรักษาพาไปตรวจสุขภาพเพราะเจ้าแมวตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับหลายโรคเลยทีเดียวครับค่าใช้จ่ายรวมทั้งสิ้นเนี่ยหมดไปกว่าครึ่งแสนนั่นเองเพื่อให้เจ้าแมวตัวนี้มีชีวิตรอดนะครับงานนี้เจ้าตัวเผยกับทีมข่าวของเราว่าเจ้าเมเดย์เนี่ยกลับบ้านแล้วแต่ต้องรักษาตามอาการครับแล้วก็ต้องแยกกันอยู่กับลูกๆที่บ้านเพื่อป้องกันโรคติดต่อเพราะเจ้าเมเดย์ยังเล็กอยู่ครับ
เดย์กลับบ้านมาเป็นวันที่สองอะค่ะ ก็อาการเนี่ย ถ้าโดยภายนอกนะ เขาดูร่าเริงสดใสค่ะ เกินผิดคาด เพราะว่าตอนที่รับมาเนี่ยคุณหมอบอกว่าก็ยังไม่ได้แข็งแรงมากนะคะ ค่าของเลือดเม็ดเลือดขาวเนี่ยยังสูงอยู่ ซึ่งมันแปลว่ามีการอักเสบแต่ว่าเหมือนกับในร่างกายของเขาอะค่ะกำลัง ต่อสู้กับกับเชื้อโรคอยู่ ทีนี้คุณหมอก็แนะนำแต่คุณหมอบอกว่า
ค่ะ
โดยเบื้องต้นเนี่ยให้กลับบ้านได้ แต่เพียงแต่ไม่ให้ออกไป สนามหญ้าตัวนี้ค่ะ คุณหมอเขาวิเคราะห์ให้ว่า เป็นเป็นแมวที่แม่ไม่เลี้ยง สัตว์ที่เขาไม่ได้เรียนรู้ที่จะ เอ่อ survive ด้วยตัวเองเนี่ย โดยส่วนใหญ่เขาจะตาย
อืม
แล้วแล้วแมวตัวนี้มีโรคหัดแมวค่ะ มีเชื้อ ปาโว หรือพาโว นี่ก็จะไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเป็นเป็นโรคที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเสียชีวิต แต่อยากให้เขามีชีวิตรอด
ค่ะ
แค่นั้นน่ะคือคือความพอใจของจ๋า เมื่อไหร่ก็ตามที่จ๋าเห็นสัญญาณชีพของเขาว่าเขาลืมตาเขาหายใจ เขากินได้ขับถ่ายได้เนี่ยจ๋ามีความสุข ตอนนี้เนี่ยห้าหมื่นสาม
ค่ะ
ห้าหมื่นสองกว่าๆเพราะว่าเพราะว่าที่นี่อะค่ะ คือจ๋าไม่จ๋าไม่รู้ว่าที่อื่นเขาเป็นยังไงแต่ที่นี่เขาจะดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
อ่าฮะ แล้วก็ป้อนป้อนอาหารป้อนน้ำเนี่ยทุกสี่ชั่วโมง แล้วก็ต้องคอยให้ยาแล้วเขามีการให้น้ำเกลือมีมันหลายอย่างอะจ๋าคือจ๋าเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่คนที่เลี้ยงสัตว์มาก่อนนะ
ค่ะ
มะลิกับหมูตุ๋นนี่ก็คือบังเอิญคิดว่าเข้ากันได้แต่ว่ายังไม่กล้าที่จะปล่อยให้เขาแบบ
อ๋อ
เผชิญหน้ากันนะคะเพราะว่าเพราะว่า คือหมากับแมวเนอะจ๋าก็ไม่แน่ใจ
อืมยังไม่คุ้นเคยเลยอีกแล้วแมวก็ยังไม่แข็งแรงด้วย
เออ ใช่แล้วแมวก็เล็กมากเลยก็เลยให้ดูผ่านกระจกกันไปก่อนอีกห้าวันต้องพาไปหาหมอเพราะว่าเขามีเชื้อรา
อืมก็คือรักษาตามอาการไปเรื่อยๆใช่ไหมคะพี่
ใช่เรื่อยๆแต่คุณหมอก็บอกว่าให้เราเตรียมใจนะเพราะว่า เพราะว่าตัวเชื้อราตัวเนี้ยคือแมวตัวเนี้ยค่ะจะเป็นแมวที่ภูมิคุ้มกันมันน้อย
ค่ะ
ใช่ไหมพอภูมิคุ้มกันน้อยปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวไปของ พอภูมิคุ้มกันน้อยปุ๊บเนี่ยเราก็ จะต้องเหมือนกับเขาก็จะเป็นโรคง่าย
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ